บอกก่อนรางวัลที่หนึ่งออกอะไร
เพิ่นเคยเว้าว่า
วันที่หนึ่ง
เขาให้เพิ่นครั้งละ200
ไม่เข้าใจ
อ่ะ ก็ได้
เพราะว่าเพิ่นว่า
1 ธันวา
เขา
ขายของดี
63
แม่นเขาก็ให้พ่อเขาก็ให้พ่ออยู่นะ
เลขอะไรนะ
ครั้งละ 200แล้วเขาก็ซื้อกับข้าว
เออแม่นแนวกินเต็มตู้อยู่ดอกลังเทื่อ
ไม่เข้าใจ
เพิ่นว่า
เตี้ย
พูดชัด
เพิ่นว่าอีนางนี่ล่ะอืม
เตี้ย เออ
ๆพูดชัดๆไม่เข้าใจ
เพิ่นเคยเว้าอยู่แต่ที่แรกพุ่นล่ะบาดพักหลังๆมานี่เพิ่นบ่ค่อย
รางวัลที่หนึ่งออกอะไรพรุ่งนี้
แนวกินก็บ่ค่อยมีเดี๋ยวนี้หลังๆในตู้เย็นน่ะ
แม่น เพิ่นบ่
ฮะ
ค่อยเว้าถึงอีนางนี่แต่ใหม่ๆนี่เพิ่นว่า
เว้าดีๆบ่
แม่นเพิ่นว่า
เออ ใหม่อยู่
อันพ่อไม่ค่อยมีเวลาว่างพ่อไปหยัง
อะไรนะ
ไปส่งแม่บ้านไปขายของ
อะไรนะ
เอาแม่ก็สังเกตอยู่เนาะแม่บ่ไปเนาะบัดนี้ติ
เพิ่นว่า เอ้าอันว่าแม่บ้านแล้วมันก็ต้องแม่นผู้หญิงของเรา
เลขออกอะไรนะ เอาดีๆเอาตรง
แม่น
แม่นบ่บัดนี้เพิ่นเลยว่า
ๆ เดี๋ยวเร็วๆๆเอาตรงๆ
พ่อจะอยู่ได้ไหมค่ำบ่าย
ออกอะไร
2ก็ไปส่งแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้บ่ไปส่งยายไอ้นี่ล่ะ
เอาชัดๆเอา
เออ
แต่กี้มันมีรถเก๋งมันยังบ่ทันมีกระบะแม่น
ชัดๆลูกเอาชัด
เออ
บ่
ๆไหนเลขออกอะไรนะ
เออเออสมพอไปแต่งกระบะแล้วก็เอาทำให้มันมืดๆมองไม่เห็นคนแหม
อะไรนะ
อืม
พี่สังเกตอยู่ว่าพ่อใหญ่นี่ถ้าคนแบบนี้จะแปลกๆเด้
อะไรนะลูก ออกอะไร
อืม
แบบมืดๆผู้หญิงนั่งข้างในจะมองไม่เห็นเลยทั้งหน้าทั้งหลัง
เอาชัดๆเร็วเอาชัดๆเร็ว
อืมนั่นล่ะบัดนี้เพิ่นเลยว่า
เอารางวัลที่หนึ่งชัดๆก่อน
ไปส่งเขาบ่าย 2แม่นบ่เขาก็สิไปลงตลาดส่วนมากตลาดนัดเขาสิลงบ่าย 2 บัดนี้
ฮะ อะไรนะ
เออ
ทุ่มกว่าๆนี่เขาก็สิหมดแล้ว
656
เออ
เป็นบางร้านบางร้านก็เก็บแม่นบ่บางร้านก็บ่เก็บ
ก็ไปเก็บซอยเขา
อะไรนะ
แม่นไปเก็บของมายามมื้อแลงยามมื้อแลงเขาก็ซื้อกับข้าวเขาให้แม่นบ่200ไป
656
อ๋อ
ส่งของบ้าน
เร็ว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 
อ๋อไปส่งเขาบ้านเดี๋ยวนี้เขาว่ามันเช่าบ้านอยู่กับอยู่พุ่นแล้ว
แม่น เออแต่ว่าเราสิไปส่งไสบ่รู้หม้องหั้นเพราะว่าเราก็บ่ได้สอเพิ่นลึกปานนั้นเนาะ
บ่ได้มาบ้านไปส่ง
ออกอะไร
เขาเช่าบ้านอยู่อนตา
บ่
มีคนฟ้องพี่เบิดเลยไปดูไหมพี่น้องไม่ไปดูหรอกไม่ต้องไปตามหาคนขนาดนั้นไปตาม
โอ้ย เอาชัดแล้ว 656
เพิ่นว่าอั่นพ่อใหญ่ใหม่อั่นอีนางนี่มันบ่ได้เช่าบ้านแล้วล่ะ
แน่ใจนะ แน่ใจนะ
หลังๆมาก็สิ
รางวัลที่หนึ่งนะ
เที่ยวพ่อใหญ่นี่นี่ถ้าไปส่งเราบ่อยๆแกเหนื่อยนะ
อืม
แล้วสิจมค่าน้ำมันรถดังบางหลังมาอาจสิบ่ให้เราแล้วก็สิบ่ไปเช่าบ้านอยู่โน่นแล้วไม่ได้เที่ยวแล้ว
หืม เอาชัดๆอีกรอบนึงเร็ว
อันแต่ว่าอั่นก็ว่าแม่นเพิ่นเลิกกันเซากันเนาะมันก็โดนแล้วแม่นบ่หนูก็บ่ได้ถามเรื่องยายบ่ได้ถามกับพี่คนนั้นเกี่ยวกับพี่คนนั้นเลย
ชัดๆอีกรอบนึงเร็ว ไหน
บัดนี้เคยเห็นแล้วเว้าบ่รีบบ่
อืม
อืม
เพิ่นมาจั่งซี้ก็
บ่รีบ
หาข้าวหาน้ำสู่เพิ่นกิน
บ่ายๆก็บ่รีบ
บ่ส่วนมากเพิ่นสิบ่อยู่ฮอดบ่ายเพิ่นสิมาช่วงเช้า
อืม เที่ยงเที่ยง
มาช่วงเช้าประมาณ3-4 โมงเช้าเลาก็เมือแล้ว
อืม
ห่าลางเที่ยเลาก็มาคราวเดียวเลาบ่อยู่ฮอดบ่ายจักเที่ย
อืม
แต่กี้เลาอยู่อยู่
เพราะว่าเรากินข้าวแล้วเราที่นอนเราตอนเที่ยง
บ่รู้เพราะว่าห่าลางเที่ยหมู่หนูไปซื้อนมมาให้งัวหมู่หนู